อันนี้มัน
อันนี้
ฮะ
ลูกอมเหรอลูกอมใหญ่จังเลยเกียว
มันอยู่ในมือหนู
ทำไมอมยิ้มอันใหญ่จังเลย
มันอยู่ในมือหนูนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยค่ะ
มันอันนี้
อมยิ้มเหรออมยังไง เกียวอมยังไง
อะไรลูก
ใหญ่จังเลยแล้วเกียว
พ่อไม่รู้ ไม่รู้มันหายไปไหน
อมยิ้มใหญ่มากเลย
หายไปไหน
อมยิ้มเหรอจ๊ะ
มันอยู่ในมือเธอแหละพอแล้วมันถูกแล้ว
อมยิ้มใหญ่จังเลย
เอายาให้เลยเอายา
ออกไม่อย่างรัวกดที่หลัง
พ่อ
รองเท้าใครนี่อย่าลืมเด้อ
พ่อ ทำอะไรอ่ะ
อ้าวร้านค้าพร้อมเปิดแล้วจ้าร้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
ให้กลับเป็นลูกค้านะจ้า
หนูที่
โตเกียวเป็นอะไรนี่
ลูกอมเกียวเป็น
ลูกอม
เกียวเป็นแม่ค่ะ
เป็นแม่ค้า เป็นผู้ชายไม่ใช่บอก
เป็นน้องเป็นแม่ค่ะ
สวัสดีครับผม <laughs> ผมอยากกินอะไรเนี่ย
อยากกินน้ำต่อปะลี
มาจะเปิดร้านแล้ว
อย่างไว้วัน
มาลูกค้าตั้งใจฟังอันนี้เงินเอาเงินถือเงินไว้รอ
ไป
เอาใครจะเข้าคิวคนแรก วันนี้ลูกค้าสนใจอะไรครับ ร้านเรามีนมสดมีโค้กเป๊ปซี่ลูกค้าจะเอาอะไร
แท็กซี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ลูกค้าคนนี้โอเคลูกค้าคนนี้สั่ง ลูกค้ากดออกมายังลูกค้ารับ
แว
ลองเพียงดูนะจ๊ะลองเพียงดู ได้ของค้าข่อยใครมันก็เลยขวมค้าข่อยก็เลย อะไรจำไม่ได้หรอกเนี่ยจำไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ค้าข่อยก็เลยบวมผัวใครก็
โอ้
ผัวใครก็บ่ได้กิน <laughs>
ไม่ก็ไม่เป็นไม่ ได้เพราะเขาจะ
ดังใครนี่ อันนี้โกดังใคร
กระดังแม่แม่
<laughs> ดังใครนะ
กระดังแม่แม่
แบบเท่าไหน
แต่ห้องป่า
โอ้ย
ลูกอมเหรอเกียวไหน
แบบเท่าฝา
แม่ดูสิ เฮ้ย
ลูกค้ามาตั้งนี้จ้าลูกค้ามาตั้งต่อคิวดีแล้วจ้า
เร็วๆ
อันนี้น้ำเหรออันนี้อะไรครับ
โอเคจ้า
โอ้
ลูกค้าจะเอาอะไรคะอย่าเพิ่งพูดก่อนค่ะสั่งก่อนค่ะ
โอมยิ้ม
สตรอเบอรี่
ต้องกดออเดอร์นี่ค่ะ
สตรอเบอรี่
ผมจะเติมบ่ เติมไหมครับ
เอา
เราต้องอยู่
มันหมดรอบไปนึงมาแล้ว ลูกค้าใจร้อนมาก
มันเป็นซูเปอร์ป๊อป
โอเค ลูกค้าเราจะกินอะไรครับกินไอศครีมหรือกินน้ำ เอาไอศครีมเอาน้ำ
พ่ออันนี้อะไร
อันนี้ไหน
ไม่เป็นไร
เป็นเล็บ
ไม่ใช่อันนี้สีแดงหรือสีแดง
หนูระบายสีหรือเปล่าใช่ไหม
หนูไม่ได้ระบายสีมันเป็นผู้กัน
เอาเหรอ
ล้างมือมันก็ไม่ออก
ไหนดูสิเลือดออกเหรอ
ไม่ออก ไม่รู้
หนูเจ็บไหมล่ะ
มันไม่ออกหนูไม่เจ็บเลย
เดี๋ยว เอาลูกอมให้เกียวก่อน
เป็นสีหรือเปล่า เป็นสี
ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ได้ไปโดน
ใช่ให้เกียวก่อนแป๊บหนึ่งนะให้เกียวนะ
ร้านเปิดหรือยัง
เปิดแล้วใส่เลย
ดูยัง
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ดังอะไร โกดังอะไร
เต็มไปหมดเลยเอาให้พ่อดูเร็ว
ไหนใครจะมานี่มาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เอามาโชว์ตรงนี้
อ้อม
ใครอยากกินครับ
พ่อ
ใครอยากกิน
เกี่ยว
กินอันนี้เหรอครับ
อมพ่อ
ขอพูดดีๆขอกินหน่อยครับ
ขอกินหน่อย
ขอ เดี๋ยวฟังก่อนขอ กิน หน่อย
หน่อย
ครับ
ครับ
ใคร พ่อใคร
พ่อพี
พ่อบิ๊ก เบิ้งน้ำเฟื่อนเลยลูก โอ้ ลูกอม ใครอยากกิน
เกี้ยว
ขอปักก่อน
พ่อแกะหน่อยแกะ
เรียบร้อย
ถอด
หน่อย
นั่ง
แล้วมัน
แกะหน่อย
สายไฟเอาพอแล้วพอแล้ว
ถอดปลั๊กแล้วไม่มีไฟ
แกะหน่อย
แกะให้หน่อยครับ
แกะหน่อยครับ
เช็คแล้วทานได้ค่ะยังไม่หมด
พ่อ ขอกินด้วยขอ
ไม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
กินด้วย
หมดยังไม่หมดอายุ
กินแล้วแปรงฟันไหมนี่
ฮัลโหล
แป้งแป้ง
บอสเอาอะไรคะ
มีอะไรให้กิน
แป้ง จะแป้งฟัน
ตามสั่งทุกอย่างเลย
กะเพราทะเล
กะเพราทะเลเผ็ด
เผ็ดๆด้วยไม่ค่อยสวง
ขอกินด้วย
เดี๋ยวพ่อแกะให้ได้ไหมครับรอแป๊บนึงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนจะทำพี่เดียวก่อน
ขอกินด้วย
จ๊ะเอ๋
โอเคสวัสดีค่ะเอามาแกะไหมกินมา
สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันคะ
เอา
แต่ขอกินหน่อย
กะเพรา
เดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาละ
กะเพรา
กินแล้วว่าให้เราเริ่มนั่นแล้ว
โคราช ที่ใส่หอม
บอกก็ยังไง
ทำอะไรกันคะ
โอเคได้โอเค
ใครซื้อขนมมาฝากหรือเปล่าเนี่ยพี่เดี่ยวซื้อมาฝากไหม
นี่ค่ะ มีหมวกมาฝาก
อุ้ยอยากดูหมวกจังเลยมีหมวกน้อย
เอานี่ไงเอาตุ๊กตาให้น้องเล่นได้ไหม
มีหมวกน้องโตเกียวไหมนี่เออเอามาเนี่ย
ตุ๊กตาฝากมาจากฟินแลนด์ไงคะ
เอาสีนี้เหรอครับ ตัวตุ๊กตาคนนั้นก็เลยครับเนี่ยตุ๊กตาจาก FC ฝากให้หน่วยจากฟินแลนด์น่ะ
ไหนใครจะเอาตัวไหนบ้างคะ FC ฝากมาให้ค่ะ
พี่เกียวสีไหนครับ พี่เกียวสีไหนนี่
อันนี้ให้โตเกียวไหมคะ
ครับผมด้วย
โตเกียวตัวนี้ไหมคะ
ครับผมก่อน
พ่อพ่อ
นี่ ขอบคุณ FC เร็ว FC ฝากมาจากฟินแลนด์ค่ะ
พ่อดูนี่ พ่อ พ่ออยู่นี่
โอเค
ไหนลองซิหมวกสวยไหมคะนาริตา
สวย
มาในเมืองอยู่ เลือดเด้อการตลาดเขาเลือด
เล่นกันละครค่ะ
ลูกผู้ใดหูยบ่เหรอสวยอ่ะ
พี่ตัดล่ะ
ขอบคุณ ห้ามกินดีๆห้ามเดินมันจะล้มห้ามจะขวดนะเว้ยไปนะ
เป็นไงบ้างเกี๊ยวเป็นไงบ้าง
แซ่บปะสมปะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม พูดได้ไหม
พี่คือด้วย
ฮะ
พี่สีแดง
มีสีแดงด้วย
โอ้ย
มันยังอะไรกันเลย อันนั้นก็ดีแล้วไม่ดีตรงมันสีข้าคอ
โอ้
น่ารักมากลูก วันนี้วันอะไรนี่ รู้จักวันไหม
ไม่
วันอาทิตย์บอกวันนี้หนาวันอะไร วันอย่างจ้า
วันอังอะไร อังอะไรอังอะไรลงท้ายด้วยพาน
อร่อยไหมล่ะ โอ้ยแสบหลาย ใครอร่อยยกมือขึ้น ใครอร่อยยกมือลง <laughs> คือเอาขึ้นมาเนี่ย ยังเสียงตื่นไหลเพราะยังกับหัว โกอะไรคะ โกอะไรคะ โกดังอะไรคะ โอ้ยเขียวแล้วเหลี่ยมเดียวจะเห็นบ่นี่ เขียวให้แล้วเหลี่ยมเดียวอยู่ ไปนะ โอ้ยอยากอ้าง
น่าเกลียดใช่ไหมครับ อร่อยไหม
ขอบคุณตุ๊กตาจาก
อร่อยไหม
FC ทางฟินแลนด์
ลูกอมเหรอ
พี่อ้อยไหน
พี่อ้อยฮังโก้บัง
สองตัวค่ะตั้งแต่ที่แลนด์
โอ้ได้หมวก ที่ไหนฟินแลนด์อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
ชน โตเกียวอร่อยไหม อร่อยไหมครับ แสบบอ สมหรือเปรี้ยวสมหรือหวาน เดี๋ยวไปใกล้พัดลมลูกมันนี่มา
เหยียบโทรศัพท์ด้วย
มามานี่มา
คุณไปไหนมาคะนาตาไปไหนมาคะ
ไปจะมาบอกสิ
กลับบ้าน
เอา กลับบ้านไหน
กลับบ้านแล้วหรอ จะกลับบ้านแล้วหรอคะ
ไปหาใคร
หาข้าว
ไปแต่รักใครไปโตเกียวรักใคร
ก็ข้าว
รักใครนะ
ข้าว
เท่าไหน
ฟ้า
เท่าไหน
ฟ้า
เท่าไหน
ฟ้า
ฮะ
ฟ้า
ฟ้านี้ ฟ้านี้
อย่างนี้
ฟันไปเที่ยวฟันในต่างไปเที่ยวไหนอ่ะ ฟันไม่อยู่หรอ ตัวเป็นมันหนาขาวนี่มันนั่น
อืม
กินแล้วแปรงฟันไหมนี่ แปรงไหมลูก คือผมมีคือทูไปน้ำกระพุงปากไว้ยัง ไปดู FC ตัวเท่าไหร่เนี่ยโอ้ย 9,000 แล้วนี่เร็วๆ ไหนหายนอนหนูหายนอนกรนหรือยังผ่าตัดมา หายไหมสบายไหม สบายคอไหม สบายคอปะ สบายคอปะ โรงเรียนใหม่เป็นไงบ้างลูกดีไหมเพื่อนเพื่อนเยอะไหม เพื่อนเท่าไหร่
รีวิวหน่อย
รีวิวใหม่ของโรงเรียนใหม่หนูชอบไหมคะ
ป๋า เพื่อน
คุณครูใจดีไหม เพื่อนเพื่อนพูดภาษาอะไร
เพื่อนภาษาอังกฤษ
วันนี้หนูมีภาษาหนูมีคำศัพท์ใหม่มาพูดไหม คุณครูสอนอะไรบ้างใหม่ๆไหม อ๋อ แล้วไปคุยภาษาอะไรคุณครูนะ
ภาษาอังกฤษ
ตอนเช้า หนูเจอคุณครูโอ๊ยเกี่ยวมานี่มาลูกมา ตอนเช้าหนูบอกครูว่าไงเวลาเจอคุณครูอ่ะ ตอนเช้าน่ะหนูทักทายว่าไง จำได้ไหม จำไม่ได้
กุดอะไร
กุดอะไรกุดมออะไร แต่ได้วะ โอ้ยขึ้นหมดแล้วพี่จะได้3-4 มือ มานั่งดีมานั่งเลยดิ
เข้าที่โรงเรียนหนูไม่ได้นอน
เอาจริงเหรอ
ใช่หนูอยู่
คือบ่ายนอน
สองแล้ว
อนุบาลสองไม่ให้นอนแล้วเหรอ
ไม่หนูไม่นอนคุณครูบอกว่าหนูโตแล้ว
แล้วหนูกินขนมไหม
ฮะ
กินขนมยังเลิกขนมหรือยัง
อยู่โรงเรียนไม่กิน
ตอนไหนหนูจะเลิก ถ้ากินอยู่ไหน
ฮะ
กินอยู่ไหนขนมน่ะโรงเรียนไม่กินน่ะ
อยู่บ้าน
กินอยู่บ้าน มาหายแล้ว รอบนี้โตเกียว
พี่โบ๊ท
ตะกี้แง่
วันคอนเสิร์ตใบเตยอาสยามเราจะได้ใช้รถตู้สองคันคันหนึ่งเป็นน้องเก้งอีกคันหนึ่งติดต่อเบนไว้หน่อย
ตกปะลูก ตกนะคะ
น่ารักมาขอบคุณนะครับขอบคุณ
คือรับส่งเขาสนามบินก็คือ
ทุกท่าน
มันจะมี
อุ้ยเงินใครไม่ใช่เงินพ่อนะถามใช่เงินพี่เดี่ยวไหมนะ ไปให้พี่เดี่ยวไป
เขาจะลงเครื่องใช่ไหมแล้วก็รับเขา
เอาไปให้พี่เดี่ยวไป นั่นคืออะไร
รถตู้เก๋งที่จะรับไปอาสยาม
เขาข้อ
ไปส่งที่โรงแรม
เนี่ย
โตเกียวตาหางเทลู อ่ะโชว์ดิโชว์ดิ
ไอ้ที่ยายกินอม
รีวิวซิรีวิวซิ
ลูกอม
อร่อยไหมเปรี้ยวไหม บอก FC ซิเปรี้ยวไหม
พ่อมารับ
แลบลิ้นซิไหนลิ้นเป็นสีอะไร
พอ
ลิ้นสีเขียวไหม
สีแด
ลิ้นขอดูลิ้นหน่อยลิ้นสีอะไรมันโดนสีลิ้นไหมน่ะ
ง
เขาบอกว่ากินลูกอมแล้วเป็นสีน่ะ อุ้ยในตาเป็นสีส้มเลยอ่ะไอ้สีเขียวเลยอ่ะลิ้นไหน ในโตเกียวมีสีอะไรลิ้นน่ะโชว์ดิ โชว์ตัวนี้ โอ้ยสีอะไรสีเขียวเหรอ
เดี๋ยวแม่จะส่ง
สีขาว
สีขาว
แล้วกับแล้วกันเดี๋ยวแม่ขอเบอร์เกมแล้วขอเบอร์อะไร ของน้องเบนไว้พ่อเดี๋ยวจะได้ส่งให้ผู้จัดการของท่านเนี่ยเลย
ดูนะก่อนเคยว่าโอ้ยเท่มากโอ้ย
นะครับ หน้าพี่โบ๊ท
เร็ว ต้องมาคอยปวดหัวคุมฮักแล้ว หนูดูคลิปเด็กหรือยังคลิปหนูตั้งหลายล้านวิวนะที่นั่งกับพ่อหน่อยแล้วหนูร้องเพลงน่ะเห็นยัง เห็นหรือยังหนูเดี๋ยวไม่ดูไหม หนูไม่ดูไหมคลิปที่ว่าหนูถือให้พ่ออย่างเงี้ย
ประสานทางเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องรถตู้
ยิ้มใน FC หน่อย
แสบหลายอมยิ้มลูกอม ลูกอมแซ่บไหมครับ แซ่บไหม
พี่